สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ตอนนี้ก็ พี่น้องเอ้ย ก็หลายคนอยู่พี่น้อง สิมาเป่าเค้กวันเกิดให้ยูกิเนาะแต่ว่าเฮาก็บ่ได้จัดใหญ่จัดโตดอกพี่น้องมีเค้กก้อนหนึ่ง ก็บอกแต่สำหรับ ผู้ใกล้ชิดนั่นแหละเนาะพี่น้อง มาเป่านำกันบ่ไปเด้อลูกบ่ลงได้บ่ย่านดอกบ่ย่านพอติ้วบ่ตีไผบ่ลงจังได๋เป่าเค้กให้น้อง ไปนั่งน้ำน้องผู้ไปย่านพอติ้วนั่น มีเจทรายน้องกระถินเนาะพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
โอ้พ่อใหญ่พามได้เสือ เจ้าของวันเกิดทีเนาะ
ว้าว โอ้ลมมาเรื่อย
ไอเทนน้องน้ำได้สะลูก น้องน้ำบ่ได้มา
ชิว ถ้าหมักก็ตัวใหญ่
หืม
หมักตัวใหญ่ป่า
ลมเลย
มันบ่มีตัวใหญ่เลยล่ะ
ปลาดู
ว้าให้ปลาดุกกับให้แม่แม่เจ้ามาโลดเฒ่าสิปิ้งให้
เฮ้ยเฮ้ยครัวนะ
ตายเพื่อน
เดี๋ยวมาลูกเลย
ตายเพื่อน
เอาลูกอย่าไป อันนี้เป็นเค้กนะพี่น้องมาแล้วมันมันมันตกโหลด มันอ่ะนะ
เนื้อยังคือขี้อีได้น่ะ
เฮาก็สิทำการเป่าเลยนะพี่น้องบัดนี้เฮ้อ
โตยังนี่น่ะ
ใส่
นั้นมาเบิ่งนี่
ขี้ต้มเฮ้ย
ดี
เจ้าของงานรับประกันเฮ้ยความแซ่บ
อย่ามาให้
มัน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 เสียเลยนะพี่น้อง
น้องยุกิ
นี่พี่น้อง
ชิวเห็ดนะ
มันยังคือสีตี สีตีเลย
อุ้ยเทียน
เบิ่งเด้อลูกลองมันถือเค้กน้องเด้อลูกเด้อ เบิ่งเบิ่งติ้วแม่สิเสียบเองลูกอ่ะ
ดึงลงออกออก ไม่ได้หาจ่ายเลย
อืม
โห ขวดหอม
โคตรหอมเลยลูก
ไปยี่ทำซะ
มันเป็นเค้กหมักพร้าวนะพี่น้อง เสียบใจนะฮะเสียบใจกดแม่
ถือว่าของใต้ไปบอกแกซะ อีซื้อมาว่า ไอ้ ข่าวด่วนข่าวร้าย
เจ๊กับเรา
เจ๊กับเราทำพะแยพราม
เจ็บอย่าเพิ่งลูกอย่าเพิ่ง
ได้บ่
อย่าเพิ่งลูกอย่าเพิ่งได้
ยังไป
เด้พี่น้อง
เต้า
มาครบ มาครบกันเบิดเลยเนาะพี่น้องเฮากะเทียนเลย
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีป้าลุงไหมลูก
สบายดีปะลุง
บ่มีหอดขนมบ่มีหอดไข่เนาะจู
ใหม่บ่น่ะ
บ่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 เป็นหยังก็ได้เออเอาเขามาใส่ปั้นหนึ่งนี่ผูกพอดีแบบ พอดีแบบเอิ้นควันซื่อๆเด้พี่น้องแบบผูกให้อยู่ดีมีแห้งครบรอบวันเกิดซื่อๆนี่พี่น้องเฮาบ่ได้จัดแบบพิธีพิถันดอกพี่น้อง กระโตกเด้อเฮ้ยเอากระโตกมาดูเอาเค้กขึ้นว่างนี่
มัมมัมมัมจะแต่พอมาเกิดมัมมัมเฮย
เออเอามาด้วยค่ะ
โอ้ย
ลากกับคอคอเอาก็ได้เฮ้ยเฮ้ยมาย่อจะด้วยเท้าเอาดูดิให้เท้าเขาย่อเค้กใส่นะลูก อืมย่อออกมันหลดเต้นแล้วมันสะเทือนแล้วมันตกเอาตั้งเออ เออกึบกับ
เอาตัวนี้เอามา
เค้กบักผ้าเฮ้ย ตัวตัวก่อนเท่าไรเฮ้ย หกร้อยบาทเฮ้ย หกร้อยบาท
อะไรดิ
ความจริงสั่งเขาจะเหตุพิเศษให้แต่ว่ามันรู้
พอตุ้ย
หัวใจ ร้านร้านร้านทันเป่าเฮ้ย แต่อย่าเพิ่งตุ้ยเฮ้ย
ทุกคนนี่ก็สิสิบ่อยากเบิด
เมื่อครับเต้ยับมาดูลูกป่ะนี่ หน้าพยาภาพน่ะซิม
เกิดนะเลย
อืม
นี่แต่เค้กนี่
อืม
จุดว่า
เต้งเต้งบอกไว้แหละเฮ้ยเต้งบอกไว้เบิดแล้ว ไอ้เต้อย่าเพิ่งจิ้มที่ลูกอย่าเพิ่งตั้งข้างนอกที่ลูก
น้ำร้องเพลงลูก ร้องเพลง จะก่อนใต้เทียนบ่ได้
หัวเลยใต้
อ่ะเนาะหาตั้งกล้องก่อนพี่น้อง อุ่นเนาะพี่น้อง
เปียกเบิร์ดทั้งอยู่หน้าทั้งอยู่กอง
สีด้วยจ้ะ
สีกับพอต้าไปสีค่ะ
เปียกบ่
เปียก
สีตากนะเนาะ
เบิ้งฮะ
ประเทศต่างนะประเทศสิบสองสิบสอง
อย่าเพิ่งลูกแก้หันหันหน้ามาใส่กล้อง
มือเงื่อนป้าลงเท่าไหร่
บริย่างเลย
จะกระยับไปจังเลยเนาะ
ยุก
ไปบ่เป็นระเบียบ
เด่นเอ้ย
มามาทางพี่ที่ลูก
เต้นเทียนเทียน
มาทางพี่ที่ลูกมาทางพี่ที่
เออมาให้เออเข้ามาเข้ามา
พึ่งลูก
นี่มันนี่เป่าแค่น้องนะแล้ว
มาแม่หาแพ็คมานั่งพี่ลูกอาทิตย์เข้ามาพี่
ยุกินี่เขียนภาษาเลยเนาะ
เด้เดี๋ยวยุกิอยู่พี่เอออันนั้นกับภาษาคือกัน
อันนี้กับภาษา
อาคิดไอ้อี
ภาษาเฮา
มาดูว่า
เอาว่าพี่พัดลมก่อน
ภาษาที่
เทียนบ่
เข้ามาพี่แล้วพี่กิน
มานั่ง
พี่ข้ามเลยลูกเข้ามาพี่มา
ร้องเพลงดู
มานั่งกันพี่ลูก
ร้องเพลงร้องเพลง นี่นะ
ขีดบ่ได้บ่เป่าเตะกล่องมาซะ
มัน มามามาเออจังนายจังมัมลูกจังนายจังมัม
อ่ามัมมัมเลยอ่ะ
เฮ้ย
เปียกหัว
มันเปียก
เบิดแกะ
มืดแก๊สเลย
โอ้ยเขาเช็คพ่อจะเตะลงตลาดอยู่เว้ย โอ้โหรุด
มาเพิ่งให้ให้ให้แม่ทีใต้ลูก
ได้แล้ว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  ห้องมันยังไปเกิดแกะมันก็นั่นเลยเฮ้ย
เช็คของเริ่ม
เป่าพวก
อาเต้
อาเต้แหละที่พระร้องเพลงคิงคำ
เออ
เข้ามาลูกเข้ามาไอเทนนะเอ้ย กะทินแล้วร้องพาละกันร้องเพลงฮะอีร้องมาเข้ามา
เดี๋ยวทิ้งยังกับไปใกล้
ยับเข้ามาลูก ร้องเพลงเด้อ
เดี๋ยวไปสิพาลองเนาะไอเต้บ่หนึ่งสองสาม
เช่นร้อง
Happy birthday to you Happy birthday To you. Happy birthday, happy birthday.
ร้องแล้วแม่ลูกร้องแม่ใช้ได้แค่นี้
สุขสันต์วันเกิดได้อีลาอธิษฐานเดี๋ยวเลยก่อนเป่า
เพลงเจ็บมือ
โอ้
มือลูกหยกน้ำ
ตานจิ
จ้า
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ไผ่ซาใส่เลยเสือ
งงค
เออ เลย
ำบอ
ว้าว้า
ว่าว่ากินกูได้
อ่า
พอดีแคนบ่
ถ้าเราขอแล้วนะ
มาลูกมามา
ตายแล้ว
เลย
เป็นเด็กดีของพ่อแม่
อ่าอีลาก็พอเป่า
ว่าง
อ่า
เอาสิหน้าเฮา
โอ้
ไปปล่อยละ
เออ
ว่าท
อีนั่งกี่บ่
แม่เป่ามันใช้เลย
มามา
มามามา
ลงมาก่อน
เบิ้งห้าเจียนห้าชิลงไปเอาอันห้าชิลงไปเอาเงินก่อนป้า
เอออยากแห้ง
ก่อนอื่นก็ขอบคุณขอบคุณป้าหนึ่งเนาะป้าหนึ่งเพิ่นฝากเงินมาผูกแขนล้านหนึ่งพันแล้วก็หน้าหน้าหน้ายังหำลุงยังลุงยังจืออยู่บ่
พ่อพ่อนิเวศ
ลุง พ่อผู้ชื่ออันอัน
คนนี้เวท
พ่อวิเวกแล้วก็ขอบคุณอันหน้าวิเวกละลายๆเนาะฝากเงินมาผูกแขนล้านหาร้อยบาทอายุดีมีแห้งเด้อเอาเงินก่อนมาใส่คันก่อน
สุขภาพแข็งแรงอ่ามามามาไม่ยักไปไปเตรียมดังมันเหรอบ่ฮะ
ของมัน
เออมาลูกมา
เอาเดี๋ยวแล้วผูกแขน
เราจะกินข้าวบ่ได้เนี่ย
โอ้ยอยากเข่า
ใส่ปากได้ที่น้อยหนึ่ง
โอ้ยหย่ำเลยนะ
หิวเค้กอะไร
เออเออเบิ้งแม่ผูกแขนหน่อยลูก
เลย
เนี่ยผูกแขน
เออกำมาลูกกำมา
โอ้
วันนี้ดีกวดเข่ามาเด้ออีหลาเด้อ
จับไหม
มาเป็นลูกแทนหลามาเป็นลูกหลาแทนเฮือนเด้อเอาอยู่ดีมีแห้งได้มือนี้ตะวันเกิดอีหลาได้
สบายดีเด้อ
เออครบหอบปีแล้ว
ว้ายมาเงินนะมา
อยู่ดีมีแห้ง
ว้าย
ให้มัน
ครับลูกครับผม
เด้ออีหลาเด้ออ่า
โมเมน
อ่า
เขามา
ไว้ไว้เนาะกับเรา
ไว้เนาะ
ไม่ไก่บ่
อ่ะผูกแขนนะล่ะมาแต่เงินแต่ค้ำดอกห้ามใส่เลยฮะ
ว่าเถากับต้น
ผูก
ว่าเขาเดียวนึง
ผูกอาลาน
โม่อยากเข่าเออนี่เข่าเลย
มันไว้
ผูกแล้วแม่แม่ทิพย์ก็ได้อ่า
ผูกอร่อยนะ
โอ้บ่าวจุกถุงเด้อบ่าวพันบาทบ่เว้ย
อ้าวแม่น้อย
เงินเหี่ยบ่
เออ
เงินพันบาทนี่เหี่ยบ่เลย
อา
เด้
อาเต้ก็จะผูกแขนน้องบ่
เอาให้น้องอันหนึ่ง
อันนี้เป็นเงินอันหน้าอัน
อาผูก
วิเวศ
เอากินแล้วตอนนั้นตั้งสิผูก
แล้วก็กับมันป้าหนึ่งเนาะทางเมืองไทยเพิ่นฝากเงินมาผูกแค่ล้านใส่พันไหพันหา
เออใส่คันปี
พอผูกแค่ไหนเขาเด้อนางบาทนะ
อยากเขา
ดีแล้วบาทเลยนะ
อืมอยากเข่า
อยากเขาเราเป็นนั่นนี่นะ
โอ้ยข้ามเธอละพันหนึ่ง
เออพันเลย
ข้าพเจ้า
มันอ่ะมันพอก่อนอ่าพอก่อนนะ
อ่ะมันยืนบาทเนี่ยอ่า
ให้ป้ากันหนึ่งพันบาทเด้อ
อุ้ยพี่แต่หูไปลอย
กูบ่ได้ไปลอยแค่สิบพัน
บ้าเฮ้ยของตัวเห็นหาหมื่นเว้ย
เอาไหนเอาไหนเอาไหน
เงินมามันมีหลาย
เบิ่งลูกเบิ่งเบิ่งนี่
ผูกแขนซื้อก็ได้
เพียงป่าแล้ว
พอใส่เงินใส่ยังก็ได้
อ่า
ผูกแขนซื้อก็ได้เฮ้ยใส่ก็ได้
คนนั่น
อันนี้ว่าอลีได้ว่าใจ
ควันมากับเงิน
อ่าอ่าใส่เงินแล้วก็ใส่
ก็ไม่ได้ใส่ร้ายเดี๋ยวเฮ้ยใส่พ่อนั่นแหละ
เป็นพิธี
ใส่ตามพันเนาะ
โอ้
ใส่ก็เป็นพิธีเลย
โธ่อีลานี่ได้แต่แดงจึงคืนแท้แดงจึงคืนแท้นี่อีนาง
เบิ่งหันขึ้นมาบัดนี้ ดีกดเขาดีกดเขาเด้อเป็นเด็กดีของพ่อแม่เด้ออย่าดื้อนะลูกเด้ออายุมันควร
ดีหรอก
สุขภาพแข็งแรง
แรงเป็นวัดใจส่วนอย่าเศร้าเด้อเลยล่ะเด้อลูกไปนะเบิ่งมาเบิ่งโอ้ย
โอ้ยห้องยาเข่าเอาบีใส่ปากให้แน่
เร็วเร็วหมุนซูมันมาก็ผูกกันทุก
ใส่เข่าเอาใส่ปากให้
มามาอีหลามา
โอ้ไม่เท่าเพื่อนเลยไว้แดง
จับง่ายลูกจับง่ายเบิ่งนี่มีผูกมา
นี่นี่นี่มามาเนี่ยมามา
มาอย่าดื้ออย่า
อย่าหายละสู้
แม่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 
มันหิวเขา
เออไม่หิวเข่า
ให้ลูก
อย่างเดียวก็ได้ให้ตรวจเลยเออตึ๊บพอ
มาได้ไว้พรเอาเฮ็ดหยังดอก
บ่ได้เด้อเฮ้ยตัวนี้มันสิ
อ้าวแม่ผูกให้แล้วบอกผูก
โมหายแล้วโมหายแล้ว
ฮ้อนแน่เปิดพัดลมในฮ้อนฮ้อนฮ้อน
เปิดบัดนี้
แตกละพุ่น
อาจารย์มาบัดนี้มากินเค้กแม่เอาเอาไว้ทงมันก็ได้เอาไว้อยู่ทงก็ได้
มาเลยคนนี้แล้วมึงหิวเขาเนาะ
มันมาได้ผูกแขนนะตีอ่ะ
เอานี่
อืม
ผูกน้ำล้างมาลูกดี
แค่แรกแล้วก็มีแม่ก้าวไม่เสิร์ฟเด้อ
แกงเงินนี้นะผม
อยู่แล้วสร้างยากไว้แล้วก็ออกมา
อ่า
พ่ออยากเข่าอยากเข่า
ไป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 
เออ
เออหายกันเลยนะ
ไปไป
อืมเมียนี่อ้าว
มัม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 
ไปไปไปมัมไปไปมัมมัมไป
ไปไปหม่ำลูก
ไปไป
แล้วแหละไปหม่ำ
เรื่องแล้วมาเข้าเลย
ห่อนห่อนแห้ง
แล้วมาเข้ามาเลย
ย่อมาย่อมา
มามามาลูกมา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 
ไปพอพอพอไปไปมัมไป
เฮ้ยเบิ่งผ้าขาวจับนี่แต่บ้านขาวมันช้างมันบอกคือผู้ใหญ่นะมันช้างมันสิยุง
มันสิเปื่อยแล้ว
พี่เอามากินตีเด้อ
ตัวไหนยังกินก่อน
แปดนาที
ป้า
ที่
พอกัน
ปีปลาปีหมูมานั่งกิน